สวัสดีครับทุกคน วันนี้ว่าด้วยเรื่องของการอยากกินน้ำพริกฮ้า ชวนยายอวนตำพริกฮ้านะครับ วันนี้ปิ้งเนื้อหมูจิ๊นหมูนะครับ วันนี้ใจ๊พริกจินดากับพริกหนุ่มนะครับ โขลกพริกกับหอมแดงหมกนะครับ หื้อละเอียดนะครับ ตำเข้าไป โขลกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็จะตามด้วยกระเทียมหรือว่าหอมเตียมนะครับ บ้านผมฮ้องหอมเตียม ใส่กระเทียมหอมเตียมลงไปแล้วนะครับ ก็จะโขลกนะครับ โขลกไปเรื่อยๆ แล้วตามด้วยปลาร้านะครับ ปลาร้าหมกนะครับ วันนี้ใจ๊เป๋นฮ้าโบ ฮ้าโม่ ฮ้าบดนะครับ เอาไปหมกไฟนะครับ โขลกน้ำพริกกับปลาร้าหื้อเข้ากั๋นนะครับ ปรุงรสโดยมะเขือส้ม หรือว่ามะเขือเทศนะครับ นี่เป๋นมะเขือเทศน้อยนะครับ มะเขือเทศลูกเล็กนะครับ ปรุงรสโดยชูรสแหมนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกป๋าฮ้าของเฮานะครับ จิ๊นปิ้ง หมูปิ้งนะครับ ผักลวก ผักต้ม โอ้ เหมาะขนาดเน่อวันนี้นะ ใค่อยากกิ๋นครับ ใค่อยากกิ๋นมาหลายวันละ ขาดสารทำลายดั้งมาหลายวัน อ่ะ น่ากิ๋นก่อครับ เดี๋ยวเฮาไปกิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับ ใผตี้ยังบ่ได้กิ๋นข้าวนะ ไปกิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ วันนี้น้ำพริกป๋าฮ้า ผักลวก ผักต้ม จิ๊นปิ้งนะครับ อี้กับเมนูเด็ดแล้วนะครับ ไป ยายอวนกิ๋นแล้วเน่อ นี่ไปได้พ่องดู เอาละ จดบ่าแขว้งก่อนนะครับ นี่ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุ่มป่าไผ่ด้วยนะครับ